ความจริงภารกิจของวันนี้ก็คือป่วยอาการป่วยมันป่วยมากมันเอือึ้นมาถึงอกก็เป็นเรื่องของการป่วยช่างมันเมื่อวานนี้พูดทังเรื่องผีผีท่านขุนก็ลืมบอกไปว่าสำหรับสัตวบาลคือนักเรียนหญิงของโรงเรียนสุธรรมวิทยาที่เป็นนักเรียนประจำ ที่เป็นสัตวบาลที่เรียนจากแพทย์ก็มีสองคนคือหนึ่งบุนตาแล้วก็สองกุ๊กกิ๊กไอ้กุ๊กกิกนี่ชื่อจริงๆอะไรก็เสมสีอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนขอดูตารางก่อนชื่อจริงๆไม่ได้เรียกกันเรียกแต่ว่ากุ๊กกิกกุ๊กก,กิกจิตกระเสมคือจิตกระเสมกับบุนตาทั้งสองคนนี้ สัตวแพทย์ที่มาบวชอยู่ที่วัดสอนให้รู้จักการรักษาสุนัขเพราะว่าสุนัขที่นี่มีเกินร้อยตัวเฉพาะในวงขอบของรั้วของที่กุทิข้างนอกต่างหากค่าหาสุนัขจริงๆเฉพาะข็าสารเข้าหักเดือนละหลายก็สอบเรื่องนี้ก็ผ่านไปสำหรับวันนี้บรรดาท่านทั้งหลาย ตอนเช้าหลังจากฉันพระตาหารเสร็จก็ไปชั้นล่างไปที่กุติชายน้ําเป็นที่ทํางานพักอยู่บาพรพอเช้าแปดโมงครึ่งก็ไปโดูดวงชิดทํางานที่สลาสิบสองไร่ที่นั่นกําลังปูปูพื้นกับเบื้องเครือบแล้วก็จะทําเคาน์เตอร์ต่างๆทําที่ขายอาหารรับทานรับรับ,รบ,รบทานอาหารกัน รู้ความว่าภารก,กิจตอนเช้าเสร็จไปตอนหนึ่งที่สิบสองไร่ได้ยินเสียงปิพาดบรรเลงก็คิดในใจว่าเสียงวิพาดมาจากไหนพระก็บอกว่าวันพวุงนี้เป็นวันวิสาขบาูชาและเป็นวันสะดอกเคราะห์บรรดาคณะดนตรีของเรียนสุธรรมยานวิทยามาซ้อมกันทิศลาสองไร่เพื่อทำที่นั่น หลังจากนั้นก็กลับพอกลับมาถึงที่พักตอนเช้ามันก็ดีเพราะตอนก่อนเพลตอนก่อนเพลน่ะมันดีพอฉันข้าวเป็นเสร็จอาการง่วงลมเกิดขึ้นเจ้าโรคเกานี่มันทําลายประสาทหน้าดววูบรรดาท่านพุทธบริษัทใครที่ไ่เคยเป็นคงไม่ทราบ อาตมาไม่เคยเป็นมาก่อนเขาบอกเป็นโรคเกาก็แค่นั้นแหละแต่รู้สึกว่าโรคเกานี่เป็นโรคที่มีความร้ายแรงมากทำลายระบบประสาทต่างๆทั้งหมดในเมื่อโรคเกามารบกวนมานอนในที่สงัดก็หวนคิดถึงความหลังในสมัยมาบวชเข้าพรรษาที่หนึ่งผ่านไปกำลังจะเข้าพรรษาที่สองโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งคือวันนี้ วันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนหกใกล้จะวิสาขาบูชาวันนี้ยังอยู่ที่ป่าศรีประจัน์อำเภอศรีประจัน์จังหวัดสุพรรณบุรีก <c oughs> ำลังฝึกทุกวิธีการทุดดงแบบออกฤิการฝึกทุดดงเวลานั่นกอดแบกเอาตำราเขานักทำโทรไปด้วยทั้งหมดนักทำโทรมีหนังเสืออะไรบ้างแบกไปด้วย ถ้าจะถามว่าถ้าเป็นนักปฏิบัติถ้าไปต้องแบกหนังสือไปก็ต้องขอตอบว่าปริยัติกับปฏิบัติปันหางกันไม่ได้ถ้าใช้ปริยัติอย่างเดียวไม่ใช้ปฏิบัติควบคุมอย่างนี้จะพบกับความเป็นมิจฉาทิฏฐิเต็มร้อยเปอร์เซนตทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการอ่านหนังสือและใชาอารมณ์คิดอารมณ์คิดที่คิดจะคิดด้วยอารมณ์หยาบ อารมณ์ที่เต็มไปไดยนิวรณ์ห้าประการขาดสติสมัจญญะขาดตัวปัญญาจแจ้งความเข้าใจเขานักปริยัตโดยตรงไม่ค่อยจะตรงกับความเป็นจริงในพระพุทธศาสนาดังนั้นเมื่อจะปฏิบัติก็ต้องมีปริยัตโดยเรียนนักธรรมตีจบไปแล้วที่นั่นเขาไม่มีไม่มีการสอนบาลีกัน เป็นบ้านเน่กที่วัดบ้านองโคจะเรียนจริงๆเรียนที่วัดบันแพนเป็นวัดเจ้วนาตำบลก็แบะตำราวิชานักธรรมโทไปหมดท่องแบบคล่องเพราะเงียบสงัดไม่มีใครกวนอานนาสีเข้าใจเวลาอานนาสีไม่เข้าใจตอนไหนก็ขีดเส้นใต้ไว so ้เวลาอ่านอ่านช้าๆตั้งใจอ่านคราวละสี่ใบ อ่านไปจบสี่ใบเวลาอ่านตั้งใจจำทุกตัวอักษรทุกถ้อยคำแล้กวก็างานังสือน,นิดหนึ่งนึกทบทวนดูจำได้ดีอย่างหรือสงสัยได้ยังถ้ายังก็ดูใหม่เป็นวาระที่สองดูช้าๆดูเที่ยวที่สองเที่ยวที่สองเริ่มสงสัยแล้กวก็ดูเที่ยวที่สามแล้วแก้สงสัยไปนในตัวเสร็จ ถ้าข้อไหนแก้สงสัยไม่ได้ข้อนั้นขีดไว้เอาไว้ถามบรรดาครูบาอาจารย์ที่ท่านจะมาสอนในเวลากลางคืนถ้าดีไม่ดีท่านก็มาสอนในเวลากลางวันถ้าถามว่าครูบาอาจารย์มาจากไหนก็ต้องตอบว่าไม่ทราบครูบาอาจารย์ที่มาสอนบางทีก็เป็นครวาตเป็นผู้ชายก็มีเป็นผู้หญิงก็มี นคนแก่ก็มีเป็นคนหนุ่มคนสาวก็มีเป็นพระก็มีถ้าจะมาตามความจําเป็นถ้าเป็นว่าขณะวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลานั้นวันนี้กําลังเงียบสงัดเวลาประมาณหกโมงเย็นนี่ก็หกโมงเย็นครึ่งแหละที่บันทึกนี่ก็นึกถึงความหลังขึ้นมาว่าวันนั้นเราอยู่ในป่าสีประจันด้านทิศตะวันออก เรากำลังนั่งอ่านหนังสือและขีดเส้นใต้ตัวที่ไม่เข้าใจทั้งสององค์ก็ทำเช่นเดียวกันเพราะเรียนมาด้วยกันทำด้วยกันปฏิบัติด้วยกันเมื่อขีดเส้นใต้เสร็จรู้สึกว่าการอ่านหนังสือมันเหนื่อยบางจุดก็คิดไม่ออกก็เริ่มเจริญกรรมาฐานทำกรรมาฐานพอจิตสบายพอมีอารมณ์เป็นสุข กรรมฐานจริงๆแล้วไม่ได้คิดหวังจะฌานจะต้องการฌานสมาบัติต้องการอะไรไม่มีมีความต้องการอย่างเดียวคือจิตเป็นสุขถ้าขณะใดจิตเป็นสุขถือว่าเราถึงกรรมฐานกองนั้นถ้าขณะทำไปจิตยังไม่เป็นสุขถือว่าใช้ไม่ได้ถ้ามีอารมณ์พุ่งซ่านแต่ว่าทำไปทำไปเมื่อจิตถึงที่สุดข,ของอารมณ์ คำว่าที่สุดของอารมณ์ก็ามาถึงอารมณ์ที่จย่าเพึงได้จะถามว่าชานชั้นไหนนะไม่ได้มันได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้นอย่างนักเรียนป .1 ก็เก่งที่สุดของปอ .1 นักเรียนป .2 ก็เก่งที่สุดของปอ .2 เอาเก่งที่สุดก็นเ้กันคืออารมณ์ถึงที่สุดเมื่ออารมณ์ถึงที่สุดแล้วตำราเดิมก็เกิดมาคือตำราตุ่มน้ำ หวังว่าท่านผู้อ่านที่เรือกว่าฟังมาจากตอนต้นของจำตำราตุ่มน้ำได้เมื่อจิตถึงที่สุดตำราตุ่มน้ำก็ปรากฏขึ้นนั่นคือมันก็ไปตามจุดที่ต้องการของมันมันไปของมันเองไม่มีการบังคับมันจะนึกว่าจะไปมันก็ไปไปในสถานที่ต่างๆก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จะไปก็ไปสวรรค์กันบ้าง ไปพม,ม่าโลกกันบ้างไปนรกบ้างไปแดนเปรตบ้างไปแดนสุรกายบ้างไปดินแดนมนุษย์บ้างตามเรื่องทำราวถ้าไปถึงในสถานที่นั้นก็พบใครคนใดคนหนึ่งและหลายๆคนก็ถามชื่อเขาว่าก่อนที่ท่านจะตายนะท่านอยู่ที่ไหนท่านชื่ออะไรน้าสกุลว่าอย่างไงมีลูกเต่ามีสามีมีพญญยาชื่ออะไรทําไมถึงมาอยู่ที่นี่ ทำอะไรไว้จึงตกมรรกทำอะไรไว้จึงขึ้นสวรรค์ทำอะไรไว้จริงเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรมอย่างนี้เป็นต้นถ้าท่านบอกฟังอย่างนี้จะหาโอติริมนุสธรรมมัก็ยังไม่ได้นะทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าในฐานะที่พวกเราห่มผ้ากาสาวพัดด้วยกันก็พยายามทำตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอน พอไปในแดนต่างๆเสร็จโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้มีความรู้สึกว่าชีวิตของเราล่อแหลมจัจากน่เนื่องจากความตายมากเพราะอะไรเราอยู่ในป่าตามลำพัง <c oughs> ถึงแม้ว่าจะอยู่สามองค์ก็เหมือนอยู่องค์เดียวความกลัวก็คือหนึ่งกลัวเสือจะกินแต่ยุงจะกินลิ้นจะกัดไม่กลัวเพราะยุงไม่กินลิ้นไม่กัด ใยการที่สองอาจจะงูกัดตายใยการที่สามอาจจะป่วยตายใยการที่สี่ถ้าความอารมณ์ไม่ดีเกิดขึ้นเทวดาไม่เลี้ยงนาวฟ้าไม่เลี้ยงก็อดข้าวตายแต่กําลังใจก็มีว่าถ้ามันจะตายก็ตายเถอะเราจะตายด้วยกําลังของปีติในธรรมะในพร,ระพุทธเจ้า ขณะเมื่อตัดสินใจอย่างนี้ที่เวลาที่ตัดสินใจเวลานั้นนั่งอยู่ที่ชั้นดาวดึงอยู่ที่มุมหนึ่งของจุฬามณีเจดีสถาน <c oughs> เห็นพระเกับเทวดาท่านมามากก็นึกในใจว่าก่อนจะเกิดเรามาจากไหนแต่ความจริงถ้าใช้จุตูปปาตยานก็ทราบแต่ก็มันก็ไม่แน่อาจจะเป็นอุป,ปาทาน นึกในใจว่ามีพระองค์ไหนบ้างที่ท่านจะเมตตาบอกเราว่าก่อนที่เราเกิดมาจากไหนพอนึกเพียงเท่านี้ก็มีพระองค์หนึ่งท่านเข้ามาใกล้แต่พระองค์นี้บรรดาท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่านเป็นพระที่ต้องเคารพอย่างสูงนั่นคือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า <c oughs> แต่ก็บอกว่าสัมภเกสี ก่อนที่เธอจะไปเกิดเป็นคนเธอไปจากพรมชั้นที่สี่เวลานั้นหลายชาติมาแล้แลวเธอปรารถนาพุทธภูมิ <c oughs> เวลานี้เธอก็ตั้งใจปรารถนาพุทธภูมิตามที่หลวงพ่อปานสอนอันนี้ถูกต้องแต่ว่าการเป็นพุทธภูมิของเธอนะ่ยไม่ตลอดรดฟังเพียงเข้าได้ถึงเก้าสิบเก้าเปรเซนเธอก็ต้องลาพุทธภูมิ ก็ถามนั่นว่าจะลาชาติไหนลชาติไหนจะได้เก้าสิบเก้าเปอร์เซนต่เธาก็บอกว่าชาตินี้แหละมันเป็นชาติสุดท้ายเธอเอาถ้าเธอเอาจริงๆก็จบกับชาตินี้พุทธภูมิในความจริงที่เธอก็ทําจริงมาทุกอย่างเอาจริงทุกอย่างทำชิ่เรีวกวาคนอื่นเขาไม่เคยทําทกันไม่ใช่ไม่มีคนทําอย่างนี้พระที่ทําอย่างนี้มีคนที่ทำอย่างนี้มีแต่ว่ามีจํานวนน้อย เธอมาจากพรมชั้นที่สี่เวลาตายแล้วต้องกลับขึ้นไปสูงกว่านั้นความรู้สึกในเวลานั้นก็คิดว่าคงจะเป็นพรมชั้นที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าเพราะว่าตามเรื่องตำราพอคิดอย่างนั้นท่านก็บ,บอกว่าไม่ถูกไม่ต้องไม่ใช่ดินแดงของพรมแต่ว่าเธอต้องรับภาระก่อนอย่าตายเธอต้องรับภาระพุทธคมก่อน ในเมื่อเธอลาจากพุทธภูมิแล้วเธอต้องทำงานพุทธภูมิจนกว่าจะสิ้นลมปราณก็เลยถามได้บอกว่าการสิ้นลมปราณน้ำอะไรกันแน่อายุเท่าไรท่านก็เลยบอกว่าสุดแล้วแต่กฎของกรรมกรรมนะั้นมันมีสามอย่างหนึ่งกุศลก,กรรมกรรมที่เป็นบุญคือความดีความดีส่งผลให้ให้อยู่อายุเท่าไรก็อ,อยู่ตอนายุเท่านั้น แล้วกรรมที่เป็นอังศุสนือผลของความชั่วมันจะมาริ์รอนอย่างไรก็เป็นให้เป็นกรมันจะมาริ์รอนเมื่อไรก็ต้องอยู่ได้แค่นั้นแต่ว่าอีกกรรมหนึ่งที่กาหนดไม่ได้คือกรรมความดีที่ทําไว้แล้วก็งานนั้นยังไม่เสร็จตามคําสั่งถ้างานนั้นยังไม่เสร็จตามคําสั่งเพียงใดเธอก็อยังตายไม่ได้ ก็าถามว่าใครจะเป็นคนสั่งท่านก็ตอบว่าวันนั้นจะรู้เองถามว่าวันนั้นมีเวลากี่ปีเจ้าค่ะท่านบอกการนับปีนับเดือนนั้นวันนั้นไม่ถูก,ถกแต่กำลังใจของเธอ <c oughs> แต่กำลังใจของเธอถึงวันนั้นเมื่อไราจะทราบจะทราบเรื่องนี้แต่ก็บอกว่าขึ้นชื่อว่าความตายยังไม่มีในป่า ในในใน,ในป่าของอะไรอำเภอศีีประจันย์อต,ตอนนั้นท่านก็นิ่งพู้พูดหรือพูกเขียนนี่ก็นิ่งเหมือนกันนึกในใจว่าข้อความใดที่เราอ่านหนังสือแล้ววันนี้ที่มีความไม่เข้าใจแล้วขีดข้าไว้มีพระองค์ใดไหมที่จะสอนเราหรือเทวดาองค์ไหนหรือพระองค์ไหน พนนึกอย่างนี้ท่านก็นยิ้มท่านบอกฉันนี่แหละจะเป็นคนสอนท่านก็แนะนําให้บอกว่าถ้าหากว่าจะสอบตามวิธีกรรมที่ก็สอบต้องตอบอย่างนี้ต้องมีความเข้าใจอย่างนี้แต่ว่าถ้ายากเอาจิงตามแบบปฏิบัติในพุทธศาสนาจริงต้องมีความเข้าใจอย่างนี้ที่มันผิดกันรู้สึกว่ามันผิดกันมาก แล้วก็ท่านอธิบายให้ฟังจึงมีความเข้าใจทุกข้อหลังจากนั้นท่านก็บอกว่าหลังต่อจากนี้ไปเธอก็ไปที่เก่าของเธอก็แล้วกันนะฉันจะเข้าจุลามุนีเจดีสถานเพราะพรมเทวดาพระอริยเจ้าท่านคอยอยู่ก็ถาม้่ากว่าถ้าอย่างนั้นจะเข้าไปได้มันต้องมั่งไดไหมอยากจะเจอพรมเจอเทวดามากๆเจอพระอริยเจ้า ก็มีความเคารพในพระอริยเจ้ามากท่านบอกว่าเข้าได้แล้วท่านก็เสด็จเข้าไปอาตมาเองก็เดินเข้าไปก็พอดีสององค์ก็มาพร้อมกันเข้าไปพร้อมกันเข้าไปก็เห็นว่าพระอริยเจ้าด่างเป็นกลุ่มๆความจริงคำว่าพระอริยเจ้าจริงๆเนี่ยบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ท่านตายไปแล้วเนี่ยมันเรื่องหนึ่งต่างหาก สำหรับพระอาาริยเจ้าที่ยังไม่ตายที่มีความสำคัญที่ท่านเป็นพระก็มีท่านเป็นอุบาสกอุบาติกาคือผู้หญิงผู้ชายที่ยังไม่ได้บวชก็มีนี่เป็นพระอาาริยเจ้าท่านดั่งตามลำดับของท่านต่างคนต่างตัง้งใจสำนักรับรสพุทธพจน์เทนาชชองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ท่านบูอาและท่านบกฟัง อ่านมาถึงตอนนี้แล้วฟังถึงตอนนี้จะรู้สึกว่าคนพูดบ้าหรือเปล่าก็ไม่ทราบก็ไหนๆมันก็บ้ามาหลายสิบปีแล้วก็บ้ามันต่อไปหลังจากท่านเส้นเทศเสร็จท่านก็หายไปผูพ้พูดแลวผู้เขียนก็หันไปวองพระอริยเจ้าที่สนใจก็คือพระอริยเจ้าที่ยังไม่ตาย ที่ตายแล้วน้ระสการท่านท่านก็นยิ้มท่านก็นจับมือจับไม้ท่านก็นชี้มือชีมม้ไม้แสดงว่ารู้จักกรรมกรก็เยอะแยะัชาติก่อนๆแต่พระอริยเจ้าที่ยังไม่ตายนี่ก็หลายพระอรหันต์ก็มีพระโสดาสีทาคานาคาก็มีพระว่าติเปรนาคามีคระว่าหญิงวุฒิชายก็มีพระโสดาบันก็มีสกิตาคามีก็มี เมื่อเห็นคระราชท่านเป็นพระอริยเจ้า,าก็รู้สึกอายท่านว่าท่านนุ่งกางเกงท่านนุ่งผ้าจงกระเบนท่านก็เป็นพระอริยเจ้า,าได้แต่เรายังไม่ใช่พระอริยเจ้าเราเลวก็ท่านมากที่รู้จักท่านก็มีเยอะแต่ความจริงพระอริยเจ้าผู้ชายผู้หญิงนีน่มันก็นแหวญาติโยมท่านโปรดฟัง บางคนก็แต่งตัวรุ่งเริงรุงเริงข้าเก่าแล้วเก่าอีกคนแต่งตัวดีๆไม่ค่อยมีมีแต่คนจนแสนจนจนน้อยบ้างจนมากบ้างจนจร,จริงๆ <c oughs> ดูเครื่องแต่งตัวแต่ถ้าดูความเป็นทิพย์ของท่านมีความผ่องใสามากไม่ขอดูภาพเดิมท่านนะที่รู้เรื่องแต่งตัวและที่รู้จักกันก็มีที่ไม่รู้จักกันก็ม,ทกกกมีที่รู้จักกันก็มีหลายคน ที่รู้จักกันก็รู้สึกว่าบรรดาประชาชนบางคนดูถูกดูหมิน่นท่านว่าเป็นคนโง่เง่าเต่าตุนก็รงความว่าวันนี้เป็นวันสําคัญวันหนึ่งในอดีคือก่อนเข้าวรนษาที่สองวันนั่งคิดนอนคิดถึงความหลังว่าเดี๋เราอยู่ในป่าสิบประจันหลังจากนั้นก็กลับก็คิดว่าอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงเป็นแค่พักเดียว พอ,อกลับลงมาปรากฏว่าได้รุนพอดีก็จึงหยิบบาทขึ้นสะพายตั้งใจว่าจะใส่ต้นไม้ต้นไหนเป็นที่เป็นบาทเคยแขวน,นต้นไม้พอสะพายบาทเสร็จพอหันหน้ามาออกจะเดินทางจากรถ <c oughs> ก็ปรากฏว่ามีเทวาดากับนางฟ้าเป็นอากาศเทวาดาก็มี ลูกเทวดาก็มีพรอมเทวดาก็มีท่านยืนเป็นแถวอยู่ท่านบอกว่าวันนี้ไม่ต้องเดินไกลเจ้าค่ะเพราะเมือ่อคืนมันด้หลับตลอดคืนไม่ต้องเดินไกลฉันมาคอยแล้วท่านก็ใส่บาตรพอใส่บาตรแล้วท่านก็ยกมือสาธุท่านบอกว่าที่ท่านคิดว่าท่านไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าแต่ก็จงอย่าลืมว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์ <c oughs> ก็เลยบอกว่าพระโพธิสัตว์เนี่ยมีบารมีไม่เท่าพระอริยเจ้าท่านท่านมีความบริสุทธิ์แล้วยังประสดาบันท่านตัดสัญญสามได้และสกิทาคามีก็เช่นเดียวกันพระนาคามีท่านตัดสัญญอห้าได้แต่ว่าพระโพธิสัตว์ตัดอะไรยังไม่ได้แม้แต่นิวรังยังมีเต็มตัวแต่เทวดากับนางฟ้าท่านบอกว่าก็ไม่ใช่ของแปลกในเมื่อทําบุญได้บุญก็แล้วกัน เมื่อท่านพูดเท่านั้นถ้าท่านก็นั่งลงยกมือไหว้แล้วก็หายไปพวกนี้ไม่ต้องเดินหายไปเฉยๆเป็นนั้นว่าวันนั้นข้าวเยอะแต่กับข้าวไม่มีมีแต่ข้าวสีเหลืองเฉยๆถ้าสององค์ก็อีกสององค์ก็ยิ้มบอกว่านี้เราสบายนะเราเที่ยวกันแบบนี้เรามีความสดชื่นได้รับความรู้คิดว่าปีนี้เราต้องสอบต้องทำโทได้แน่ เพราะว่าเราได้ครูใหญส่สอนวิชาทั้งสองประเภททั้งด้านปริยัติและด้านปฏิบัต,ววบติให้มีความเข้าใจในตำราทั้งสองอย่าง <c oughs> ถ้าเขาสอบด้านปริยัติให้ตอบอย่างนี้ถ้าจะปฏิบัติให้มีความเข้าใจอย่างนี้นี่แหละผู้อ่านและผู้ฟังเรื่องปริยัติกับปฏิบัติเป็นขัดกันตรงนี้แหละเพราะว่าความเข้าใจไม่เสมอกัน แต่ประยักก็ปฏิบัติก็เหมือนกันปฏิบัติถ้าได้ถึงไหนมีความเข้าใจถึงนั้นอย่างคนที่เป็นมรสโสดาบันจะเข้าใจเรื่องราวพระสกิทาคามีั้งไม่ได้ความเข้าใจยังผิดมากเกือบเต็มร้อยเปอร์เซนตที่ท่านได้พระสกิทาคามีจะเข้าใจเรื่องอนาณาคามีก็ยังไม่ถึงยังไม่ถูกอีกท่านนีได้นาคาามีจะเข้าใจเรื่องอรหันต์ก็ไม่ได้ ทหารธรรมดาจ,จะไปเข้าใจเรื่องอากาศสาวกเรื่องไฟเพื่อน,นไฟเรื่องขวานี่ก็ไม่ได้ต้องถึงขั้นจริงๆจ,งจ,งจึงจะตอบถูกเข้าใจถูกรู้ถูกเป็นอนุนวาเมื่อฉันข้าวเสร็จก็ปรึกษากันว่าเราทั้งสามคนจะนอนหรือไม่นอนพี่สองก็ตอบว,ว่าเราต้องนอน <c oughs> ร่างกายต้องเป็นร่างกาย เมื่อคืนนี้ร่างกายมันนั่งมันนั่งทั้งข้างล่างแล้วก็นั่งทั้งข้างบนไม่มีเวลาพักผ่อนให้คลายตัวมันบ้างแต่การนอนของเราก็ต้องนอนอย่างพระตามที่หลวงพ่อปานท่านสอนยังไงยังไงอย่าทิ้งคําสอนองั้วปานเพราะคาสอนว่าปานนี้กับพระที่ท่านสอนข้าบนนั้นช่างเหมือนกันจริงๆ ไม่มีอะไรแตกต่างกันต่างคนต่างก็เข้ากรดนอนเ <c oughs> วลานอนทำยังไงบรรดาท่านพุทธบริษัทก็นอนธรรมดาธรรมดาไม่ใช่วิเศษวิโสอะไรที่ฟังอย่างนี้นะที่ฟังอยู่นี่แล้วอ่านอยู่นี่ก็ตามจงอย่าคิดว่าผู้พูดหรือผู้อ่านนี่เป็นผู้วิเศษวิโสย่ยางก่อนต้องถามกันก่อนว่านินวรณ์ทั้งห้าประก,การนะตัวไหนแตกขาดบ้าง คำว่านิวนรนแปลว่ากิเลสหยาบที่ทําบัญญาให้ถอยหลังคือเป็นคนไร้ปัญญาก็ต้องขอต่อว่านิวรนทั้งห้าประการครบ้วนบริบูรณ์ดีและเรวความเร็วยังมีอยู่ทั้งห้าอย่างความรักในระหว่างเพศก็มีความอารมณ์ไม่พอใจก็มีความง่วงเหงาเหาหนอนก็มี อารมณ์ฟุ้งซ่านคิดรล้เน่ารอดน่าทางก็มีอาการสงสัยก็มีความเลวทั้งห้าอย่างนี้ยังมีครบจะให้คนฟังและคนอ่านจงอย่าคิดว่าคนพูดและคนเขียนนี้เป็นคนดียังเป็นคนเลวเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเป็นประเภทที่เลวค่อยๆแคะความเลวออกแต่มันก็ไม่ออกในวอนมันเหนียวเหลือเกิน ตอนนี้เจ้าทาจะถามว่า,ข,าขณะที่อยู่ในปา่าถ้านิวรนโกนใจจะทำยังไงก็ต้องขอตอบสั้นๆว่าในบาลีานบอกว่าเหมือนกับไม้สดที่แช่น้ำยางมันก็สดน้ำมันก็เปียกมันก็ชุ่มทั้งยางยางก็ชุ่มน้ำก็เปียกถ้าไม้สดยกขึ้นมาจากน้ำวางไว้บนตะเหลียงใบว่าวางบนคาัน น้ำมันจะแห้งจากไม่สดแต่ยางยังมีอยู่ชั้นใดพระที่กําลังทุดดองอยู่ในว่าก็เหมือนไม้สดที่ยกขึ้นมาจากน้ําวางไว้บนคานชั้นนั้น <c oughs> ในเมื่อนิวอนมันจะเข้ามากวนใจก็ต้องทราบทันทีว่าเวลานี้เรากําลังหนีความชั่ว <c oughs> กำลังแสวงหาความดีถ้านิวอนตัวนี้เข้ามาสิงใจเราพวกนี้เราอดเข้าเสืออาจจะกัดตายก็ได้ งูอาจจะกัดตายก็ได้เจ็บโมลตายก็ได้แต่วันนี้เทวดานางฟ้าอาจจะไม่ข้าวกินก็ได้เราจะยอมแพ้นิวรณ์ไม่ได้ <c oughs> เราจะไม่ชนะนิวรณ์แต่ว่าเราจะยันนิวรณ์ไว้ที่เอาท่ารมนิวรณ์เกิดขึ้นปับ๊บก็มีความรู้สึกตัวก็ตัดทันทีนิวรณ์ตัวต้นตัดด้วยกายกตานุสติกับวสุปกรรมฐาน นิวรณ์ตัวที่สองตัดเวภมีหารสี่หรือก็สินสี่ไม่ยากต้องคล่องไปแล้วถ้านิวรณ์ตัวที่ห้าเกิดขึ้นก็ไม่ยากขยับใจปั๊บเปิดเลยไปสวรรค์นุ่นสวรรค์คนมากรื่นเริงมากหายว่องไปเองพอนิวรณ์ตัวที่สี่เกิดขึ้นความฟุ้งซ่าน,นาําคันอันนี้ไม่หนักจับภาพพระพุทธเจ้าท่าที่เคยเห็น เห็นแย้มรรประอดปับหายฟุ้งส่้นทันทีถ้าอารมณ์งสงสัยเกิดขึ้นมาเมาื่อไรจับพระพุทธเจ้าทันทีมองดูไว้เจ้าเห็นหลวงพุทธชื่อใจหมดสงสัยแค่นี้พอนี่เป็นวิธีตัดคือถือว่าเป็นการฝึกขั้นต้นในการที่จะเข้าไปเข้าทุ่ดงในปา่าแต่ก็เป็นขั้นอุปติเวลานี้ยิงอยู่ที่ปา่าที่ไหนล่ะ ศีประจันอำเภอศีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนรี่ยวันแรงวันแรงทีบสี่ค่ำเป็นหกวันรุ่งขึ้นพรุ่งนี้จะเป็นวันวิสาขาบูชาเราก็จะทำพิธีวิสาขาบูชาในป่าแล้วจะทำกันยังไงเดี๋ยวก็ฟังกันหน้าสองหรือว่าท่านนันไลที่อ่านก็อ่านกันตอนตอนที่ตอนที่สี่ต่อไปอาราบ,บันดาท่านหัายล มองดูเวลายี่ตั้งไปแล้วก็หมดแล้วขอลาก,ก่อนขอความสุกสวัสิทิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแต่บรรดาจาักพุทธศาวนิกชนผู้ฟังและผู้อ่านทุกท่านสวัสดี